สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่
หมู่บ้านมดตะนอยครับ วันนี้พี่โบพาผมมาทำอะไรครับพี่
วันนี้นะคะเราจะมาปลูกหญ้าทะเลเพื่อช่วยลดโลกร้อนกันค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้มีใครมาร่วมกิจกรรมบ้างครับพี่
มีเยอะแยะมากมายหลากหลายภาคส่วนเลยนะคะ เพราะว่าการปลูกหญ้าทะเลนี้เราต้องร่วมมือกันค่ะ เราจะไปวางทุ่นด้วยนะคะ เพื่อปักแนวเขตหญ้าทะเลนะคะ แล้วก็เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
แล้วหญ้าทะเลเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับหญ้าทะเลนะครับ มันก็จะเป็นพืชที่สามารถที่จะดูดซับตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศนะครับ
โอ้
ซึ่งตอนนี้มันเป็นประเด็นร้อนของโลกเลยก็ว่าได้ครับ
แล้วทำให้โลกร้อนมากๆด้วยค่ะ
ใช่ใช่ครับ ทีนี้ได้ข่าวว่าที่นี่มีแหล่งเพาะพันธุ์หญ้าทะเลใช่ไหมครับพี่โบ
ใช่แล้วค่ะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เพาะพันธุ์หญ้าทะเลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันด้วยค่ะ ไปกันเลยดีกว่า ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานีเพาะพันธุ์หญ้าทะเลชุมชนบ้านวัดตะนอ
มดตะนอย
ยค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะไปคุยกับบังกันนะคะว่าสถานีนี้มีอะไรให้เราเรียนรู้กันบ้างค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปเลยไหมครับพี่
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีบัง
ครับผม
แนะนำตัวเองนิดนึง
ครับผมบางจา บ้านมดตะนอย
ค่ะ ค่ะ
ก็จุดนี้เป็นจุดเพาะหญ้าทะเล
อ๋อ
แล้วก็นอกจากเพาะหญ้าทะเลเราจะมีธนาคารปูม้าเพาะปูม้า ไปด้วย
โอ้งั้นเดี๋ยวเราไปดูหญ้าทะเลก่อนดีไหมเพราะเมื่อกี้เราเมาส์มอยเรื่องหญ้าทะเลไปแล้ว
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมคะน้องปันเรามาดูดีกว่ามียังไงบ้างคะบางคะ
ครับผม
ครับ
ครับผมนี่หญ้าทะเลที่ว่าบางเพาะไว้สำหรับปลูก
โอ้
ส่วนนี้มันจะเป็นหญ้าทะเลที่ว่าหญ้ากา
หญ้ากากแปลว่าอะไรคะ
หญ้ากาคือจะเอาใบยาว
ยากา
นี่มันจะเป็น แบบนี้
อ๋อ
หญ้ากาทะเลมันจะใบมันจะใหญ่จะยาว
คือเราจะต้องเลือกมาเหรอครับ
คือบางเราจะต้องไปเก็บผลของมัน
อ๋อ
ผลของมันจะคล้ายๆลูกเงาะคล้ายๆผลทุเรียนผลเงาะแบบนั้นเลย
อืม
ทีนี้พอ เราจะเลือกลูกที่มีลักษณะที่เก๋
อืม
จัดนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ เอามาคลี่เนื้อในของมันมันจะมีเมล็ด
อืมมันได้อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในผลมันจะมีตั้งแต่4 เม็ดถึงที่เคยเจอนะ4 เม็ดถึง16 เม็ด
อื
คือแต่ละผลแล้วก็
ม ค่ะ
เราก็มาทำความสะอาดมาคลี่ทำความสะอาดล้างแล้วก็เพาะแล้วก็ต้องดูแลต้องขยันเปลี่ยนน้ำด้วยต้องเปลี่ยนน้ำ
อ๋อ อืม
แต่ว่าออกนั่นก็คือต้อง ปล่อย24 ชั่วโมงเลย
อ๋อ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ออสกันค่ะ
ครับซึ่งพี่ออสครับก็จะเป็นหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเกาะลิบงนะครับ
ใช่ ซึ่งพี่ออสเนี่ยค่ะเขาจะมีความรู้ในเรื่องของระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไปในที่นี้นะคะ ว่ามีความหลากหลายหรืออะไรเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ออสเลยไหมครับ
ดีค่ะ ไปกันเลย มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สสวัสดีค่
ดีครับ
ครับ
ดีครับ
ะ ไหนพี่ออสดูแลส่วนไหนในตรงนี้คะ
อ๋อนี่ครับทั้งหมดนะครับเกาะลิบงแล้วก็
โอ้ยตลอดแนวนั้นเลย
ไอ้มดตะนอยไปถึงกันตังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลทั้งทะเลและก็บก
โอ้
ที่ตรงนี้ก็คือเขต
ครอบคลุมอาณาเขตเยอะมาก
ใช่ครับอันนี้ก็คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นครอบคลุมเนื้อที่ทางทะเลแสนกว่าไร่
โอ
ทางบกก็แสนกว่าไร่
้เยอะมาก ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทรัพยากรที่นี่นะครับมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก
โอ
จ้นก่อนหน้านี้ก็เป็นแรมซาไซต์
ค่ะ
คือพื้นที่การอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำโลก
โอ
นะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รางวัลได้รับประกาศคัดสรรประกาศให้เป็นมรดกอาเซียนด้วย
้ มรดกอาเซียน โอ้ยไม่ธรรมดา
ใช่ครับ เป็นล่าสุดเลยนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับอุทยานเจ้าไหมด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เนื่องจากว่า คณะกรรมการเนี่ยเขามาดูความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย
ความหลากหลายจะต้องแบบเยอะใช่ไหมคะ
เยอะมากเยอะมากมีที่นี่นี่มีทั้งป่าบก
อืม ค่ะ
ป่าดิบชื้นป่าชายเลนป่าชายหาด
ค่ะ
นะครับมีนกอพยพมีพยูนมีเต่ามีโลมา
อ
นะครับแล้วก็การเป็นอยู่ของวิถีชีวิตของชุมชนเนี่ยครับก็จะอยู่กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ
ื ม อืม ดีจังเลย
พี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะมีเครือข่ายในการดูแลทรัพยากร มีการใช้ประโยชน์
ค่ะ
มีการกำหนดกติกาชุมชนมีการแบ่งโซนนิ่งนะครับในการดูแลพยูนดูแลหญ้าทะเลแล้วก็พร้อมกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์
ค่ะ
โดยคำนึงถึงความสมบูรณ์และการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ยั่งยืนนะครับ
อืม แล้วความหลากหลายตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
โอ้ความหลากหลายที่นี่นะครับก็เดิมทีที่นี่ก็เป็นสภาพพื้นที่จะเป็นแหล่งหญ้าทะเลที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไหม
ของในประเทศไทยเลยครับใหญ่ที่สุด้เลยเนื้อที่ที่นี่ก็มีประมาณหมื่นกว่าไร่
โอ ค่ะ
นะครับประมาณ
อืม
16,000 กว่าไร่นะครับหญ้าก็มีทั้งหมด10หญ้าในประเทศเราเนี่ยมี12ชนิดหญ้าทะเลครับแต่อยู่พบที่นี่ประมาณ11ชนิดละ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยตั้ง11 แล้ว <laughs> ที่เหลืออีกหนึ่งไปอยู่ที่ไหนอะเนี่ย
นะครับ ใช่แล้วก็ ใช่ก็
ค่ะ
อาจจะอยู่ในประเทศเรานี่แหละครับ
อ๋อเยอะมากและแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ทีนี้ มันก็ทำให้เกิดสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเป็นแหล่งอนุบาลแล้วก็
พะยูนด้วยอืม
พยูนเนี่ยก็เป็นแหล่งเขากำเนิดที่นี่เลย
ค่ะ
ขอแทรกนิดนึงไอตัวของพยูนเนี่ยครับ
ครับ
มันเพิ่มขึ้นจากแต่เดิมมากไหมครับ
โอ้เดี๋ยวมันอย่างนี้ฮะจนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับบินสำรวจพยูนนะครับ บินโดยกรมทชบินเนี่ย ก็พบว่าพยูนเนี่ยมีอัตราการเกิดเพิ่มสูงขึ้น พบแม่ลูกประมาณ 12 คู่
อืมครับ
นะครับ แล้วจำนวนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 210 ตัวนะครับ
อืม
แล้วก็แนวโน้มเนี่ยถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับแล้วเขาไม่ตายแบบนี้ครับ เขาก็จะมีอัตราการเกิดที่สูงขึ้นสูงขึ้น
จะขยายพันธุ์ต่อไปได้อีก
ขยายพันธุ์ได้เยอะเลย และโดยเฉพาะในเขตห้ามล่าลิบงเกาะลิบงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราไม่พบการตายพยูนเลย
ก็หญ้าทะเลที่ค้นพบในทะเลตรังนะคะ ก็มีหญ้าทะเลชะเงาใบสั้นหญ้าทะเลชะเงาใบยาว และใบมะกรูดค่ะหญ้าทะเลที่พยูนชอบกินนะคะ ก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ ซึ่งเราจะปลูกก็จะเป็นใบชะเงาใบยาวค่ะ เพราะว่าหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าหญ้าคาทะเลค่ะ แล้วก็ก่อนที่ว่าจะเป็นชะเงาใบมะกรูดนะคะเราจะต้องปลูกใบชะเงาก่อน เพราะว่าเป็นหญ้านำร่องของใบมะกรูดค่ะ แล้วก็จะกันคลื่นให้กับ พวกหญ้าชะเงาเนี่ยจะกันคลื่นให้กับมะกรูดค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ลงเรือกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะน้องปันค่ะ
ครับแล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรครับพี่โบ
เราจะไปวางทุ่นนะคะ เพื่อกำหนดเขตในการปลูกหญ้าทะเลกันนะคะ
ครับเดี๋ยวครับพี่ตอนนี้เราอยู่กับใครครับพี่
อ๋อเราอยู่กับใครคะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อิงค่ะ
ไปเรื่อยๆอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ครับ
หน้าบ้านครับ
โอ้โห อันนี้โลกร้อนเหรอครับพี่โบ
ร้อนมากค่ะแปลว่ากิจกรรมของเรานะคะ
<laughs> ครับ
ในการปลูกหญ้าทะเลก็เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม ทีนี้พี่โบรู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมที่ผ่านมาในวันนี้ครับ
happy มากๆนะคะ เพราะว่าเราได้คืนความสมดุลให้กับทรัพยากรธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้หญ้าทะเลก็จะทำหน้าที่ของมันในการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ
อืม
แล้วก็ให้พยูนและสัตว์ต่างๆ มากินกันนั่นเอง
โอ้นับเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับแล้วถ้ามีโครงการต่อๆไปเงี้ยจะมีโครงการอะไรในอนาคตบ้างครับพี่
สำหรับกิจกรรมนะคะของเราก็จะมีอีกมากมายเลยที่พวกเราก็สามารถที่จะช่วยกันลดโลกร้อนได้นะคะ
ครับ
อย่าลืมนะคะว่าลดโลกร้อนเริ่มได้ที่ตัวเราค่ะ เย้ เอาแล้วนะ หนึ่ง
นี่ด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามเย้ เดี๋ยวต่อมา มารับประทาน มาต่อเร็วๆนะจ๊ะ
ลองมาเลย
ปลาหมึกน้อยเราพร้อมพร้อม พร้อมสามสี่ เยาวชนยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งเด้งเด้งแต่ดีดงเด้งเด้งแต่ดีดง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 เด้งเด้ง ไม่จบ